โอ้ย ยากจังเลยเว้ย เราเองก็เพิ่งขึ้นปี 2 มา ทำไมอาจารย์ให้ลองทำโจทย์เกี่ยวกับ steel ด้วยล่ะเนี่ย ไม่เห็นเข้าใจเลย
โอ้เซนน้อง ทำอะไรอยู่นั่งหน้าเครียดเชียว
อ้าวพี่ริว สวัสดีครับ ผมนั่งทำโจทย์อยู่อะสิพี่ อาจารย์ให้ลองคำนวณกำลังรับน้ำหนักของหน้าตัดคานอะพี่ ผมไม่เห็นเข้าใจเลย พี่ช่วยผมดูหน่อยได้ไหมครับพี่ริว
ไหนดูสิ มันจะซักแค่ไหนกันเชียว อุ้ย มันจะไปยากอะไรกัน เอ็งอยากได้ค่าเร็วๆปุ๊ดปุ๊ดปัดปัดปะล่ะ
อยากสิครับพี่
เดี๋ยวพี่สอนเองว่าทำไง น้องๆคนอื่นเองก็อยากรู้เหมือนกันใช่ไหมล่ะว่ามันทำยังไง งั้นเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลย นี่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 พี่ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้เลย แอปนี้ชื่อ SSI Steel Design เดี๋ยวพี่พาไปดูว่ามันใช้งานยังไงกันนะ ใช้งานง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยแหละ
หน้าตาของตัวแอปเองก็จะประมาณนี้เลยนะ ขั้นตอนแรกก็ล็อกอินก่อนนะ อยากหากำลังรับน้ำหนักของหน้าตัดคานใช่ไหม ใช่ครับ
ต่อไปตัวแอปเองก็จะแสดงลักษณะของเหล็กมาให้เราเลือก พอเราเลือก section เสร็จ เราก็กรอกค่าขนาดต่างๆของเหล็กลงไปให้ครบถ้วน จากนั้นก็ชะดา เราก็จะทราบค่ากำลังรับน้ำหนักของหน้าตัดคานที่น้องๆต้องการแล้วครับ แบบง่ายๆเลยอ่ะ เป็นยังไงล่ะ เจ๋งใช่ไหม แต่ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไร ให้ทักไปในเพจ Facebook ของ SSI for Young Engineer ได้เลยนะ พี่ๆเขายินดีตอบคำถาม แต่หนึ่งเรื่องที่จะไม่ตอบก็คือเรื่องเงินนะจ๊ะ
โอ้ อีกเรื่องหนึ่งคือ แอปนี้ไม่ใช่หาการรับกำลังของตัวคานได้อย่างเดียวนะ มีทั้งคาน เสา connection และ base plate อีกด้วย โหพี่ แอปเจ๋งขนาดนี้ ทำไมไม่บอกผมให้เร็วๆกว่านี้ล่ะครับ อ้าว แล้วใครปิดไฟเนี่ย